เอฟ ดูไลฟ์สด เพจเกี่ยวกับของแต่งบ้านนะคะ ดูซิมีอะไรบ้างกล่องแรก นี่ค่ะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถูกมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มนมาเปิดกล่องให้ดูนะคะ เป็นกล่องที่ เอฟ ดูไลฟ์สด เพจเกี่ยวกับของแต่งบ้านนะคะ ชื่อเพจว่า Decorate Village นะคะ นี่นะคะ ของเพิ่งถึงเมื่อกี้นี่เองนะคะ เอาละค่ะมาเปิดกันเลย ดูว่าพี่มนไปเอฟอะไรมาแล้วก็ มันน่ารัก สมกับที่เขาพูดไว้ไหม แต่คือ เขาเอามาไลฟ์สดนี่ก็คือของเขาก็เซลล์อยู่นะ ถูก ถือว่าถูก แต่ต้องดูว่าถูกนี่มันสมของมันสมกับราคาไหมนะคะ แกะกันเลยเนาะ วุฒครบมือแล้ว เออ โอ้ เข้าแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มีโฟม มีถุงแบบพองๆแบบนี้ ดีงามนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะ พี่มนต์ว่าพี่มนต์เอฟไปแค่สองอย่างนะ ทำไมมีสามกล่อง <laughs> ดูซิมีอะไรบ้างกล่องแรก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ร้านนี้เขาน่ารักนะ รอบที่แล้วพี่มนต์ก็เอฟเป็นครั้งแรก แล้วพี่มนต์ก็ รวมเขาให้มีกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ แล้วเขาก็จะ จับฉลากได้ของรางวัล แล้วของรางวัล พี่มนต์ได้มาดีมากสวยมากนะคะ เอ้ยเดี๋ยวโชว์ของรางวัลของรอบที่แล้วก่อน เป็นเซตน้ำหอมของ Benefit ค่ะ น่ารักมาก สวยมาก แล้วก็หอม หอมมากเลยนะคะ ดีใจมากเลย ได้ของฟรีมา แล้วก็สวยด้วย รอบนี้ไม่ได้รางวัล แต่ว่า คือได้ของแบบของดีมาเลยแหละนะ อันนี้ก็จะเป็น โคมไฟ อืม นี่ค่ะ โคมไฟรูปเพชรเนาะ โอ้ นี่ค่ะทุกคน ดีงาม สวย น่ารักอ่ะ อันนี้ เอฟ มา สองร้อยบาท สองร้อยบาทถ้วน เขาบอกว่าราคาเต็มมัน หกร้อยเนาะ อันนี้ อันนี้ปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องหาที่เสียบเอานะคะ สวยมากนะคะ กองต่อไป อ๋อ หนักอยู่ หนักเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นหุ่น หุ่นไม้นะคะ อืม อ๋อ เขาก็แพ็คมาแน่นหนาดีเกิน เลย กล่องยาวนี่นะคะ ก็เป็นหุ่นไม้ค่ะ มนสั่งเอาไว้นะคะ ตัวใหญ่ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่รู้ไหม สอง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เขาเซลล์อ่ะ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คุ้มนะพี่มนว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่อ่ะ อ่า ปรับได้ เนี่ย เนี่ย นะคะ อุ้ย มีดีดดีดบ้างเนาะ <laughs> เก๋ๆค่ะ ร้อยยี่สิบบาทถูกมาก พี่มนว่าพี่มนเอฟไปแค่นั้นนะ แต่ว่าทำไมมันมีสามกล่อง เดี๋ยวดูซิว่าอันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นกล่องเปล่า เขาแพ็คเหมือนแบบให้มันกล่องมันเต็มๆอะเนาะ แล้วก็มีอะไรแถมมา อ๋อ มีของแถมค่ะ น่าจะเป็นแบบจานรองอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ได้เหมือนกันตัวนี้ เป็นเหมือนจานรองแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มีของแถมด้วยน่ารักมาก แล้วก็ แพ็คทุกอย่างมาดีมากนะคะ แน่นหนา ไม่มีเสียหายอะไรเลย ทั้งสองอย่างนี้ก็เสียค่าใช้จ่ายไป สามร้อย ยี่สิบบาท แล้วก็มีค่าส่งนิดหน่อยนะคะ ค่าส่งจริงๆแล้วมันจะ อยู่ที่ แปดสิบ บาท แต่ว่ามี เขาเรียกว่ามี โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เคยซื้อแล้ว แล้วก็ไปรีวิวที่หน้าเพจให้เขานะคะ ก็จะได้รับ สิทธิ์ ค่าส่งคนละครึ่งกับทางร้านนะคะ ดีมากๆเลยร้านนี้นะคะ ชอบมากๆเลย ก็ ลองไปดูได้ที่ร้านในเพจร้าน Decorate Village นะคะ แม่ค้าก็น่ารักมาก แล้วก็แอดมินก็ดูแลดีมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ไปแล้วนะ ดีมาก เดี๋ยวคงต้องหาที่ วางก่อน จริงๆอะจะซื้อมาเตรียมไว้สำหรับ ตกแต่งบ้านใหม่นะคะ ซึ่งบ้านใหม่ยังไม่ได้สร้าง <laughs> คือเป็นบ้านที่ เป็นบ้านเล็กๆที่จะสร้างเอาไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ อยู่ ต่างอำเภอเนาะ ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกนะคะ อยู่อำเภออื่น แต่ว่าไปทุกอาทิตย์เลยนะคะ เป็น บ้านเกิดเมืองนอนของพ่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คงจะไป ต้องเก็บไว้ก่อน แล้วก็ เก็บใส่กล่องไว้ก่อน แล้วค่อย มีโอกาสแล้วก็เอาไปตั้งนะคะ แล้วก็คงจะยังไม่ได้แต่งอะไรในห้องปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะว่าห้องก็เต็มมากรกมาก นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้มาเปิดกล่องให้ดูอีก ไปเอฟอะไรจะมาเปิดกล่องอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า พี่มนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับร้านนี้นะคะ ไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่ได้ ถูกจ้างรีวิวอะไรเลยนะคะ คือพี่มนประทับใจจริงๆนะคะ ทั้งจากของที่ได้รับมา แล้วก็ รวมทั้งของแถมด้วย แล้วก็บริการจากทางร้านดีมากๆเลยอะค่ะ